วันนี้พี่นัทก็ชวนบังออกไปดูรถกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังจากที่เราใช้อินโนวาลุยเที่ยวกันมาเกือบสองปีเต็ม และพลาดไม่ได้กับทุกครั้งที่เราผ่านมหาชัยก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเบจึงเป็นเมนูที่เราไม่เคยพลาด
และนี่น้ำลูกชิ้นเนื้อเปื่อย ฮะ มีเหลือไหม บะหมี่
เอาข้าวอยู่ด้วย
ถ้วยดึง
อันนี้เอ็นครับ
เอ็น
ช่ำๆบิสมิลลาห์ซาสอง
หลังจากที่เราทานข้าวกันแล้ว พวกเราก็เดินทางต่อกันเลยครับ และการมาดูรถในครั้งนี้ก็คือ พี่นัทอยากจะได้รถกระบะมือสองเอามาทำลุยออกทริปสักคัน ถ่าย เฟซบุ๊ก ไปถ่าย เฟซบุ๊ก มา ก็ดันมาถูกใจรถคันหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สวยไหมเพื่อน
สวยนะ
เราเดินทางออกจากกรุงเทพมาในช่วงบ่าย ก็กะว่าจะถึงจังหวัดประจวบก็ในช่วงเย็นพอดี แต่ตอนนี้ถึงจังหวัดเพชรบุรี แม่บิวก็ขอแวะที่วัดถ้ำแจง เพื่อมากราบพ่อปู่เพชรคีรีมหามุนีศรีสุโธนาคราช ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของสายมูที่สำคัญในจังหวัดเพชรบุรี ที่นี่จะเด่นเรื่องเกี่ยวกับการทำมาค้าขายและโชคลาภ และทุกครั้งที่ผ่านมาก็จะเห็นผู้คนเยอะแยะแบบนี้ตลอด บ่งบอกถึงความศรัทธาด้วยผ้าแดง ที่คนที่มาจะเขียนสิ่งที่ขอและชื่อของตัวเองเอาไว้ และผูกไว้ณสถานที่แห่งนี้ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึงตัวจังหวัดประจวบแล้ว ก็แวะซื้อของกันนิดหน่อยครับ เพราะมีการเปลี่ยนแผน ตอนแรกก็กะว่าจะไปดูรถก่อนและขากลับค่อยแวะกางเต็นท์ริมทะเลกันสักคืน แต่กลัวว่ามันจะดึกและไม่มีเวลากางเต็นท์ ก็คงไม่ได้นอนแคมป์ริมทะเลเป็นแน่ เราก็เลยเลือกที่จะตั้งแคมป์ก่อนสักคืน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยไปดูรถกัน น่าจะดีกว่าครับ และคืนนี้เราก็เลือกที่จะมานอนกันที่หาดสามร้อยยอด เพราะที่นี่เมื่อคราวที่แล้วที่เรามาเที่ยว เราก็มานอนกันที่บ้านเคียงทะเล เป็นบังกะโลปูนเปลือยสไตล์ลอฟ และเราก็ได้มาเดินเล่นหาของกินในยามค่ำคืนและดูคอนเสิร์ตกันที่หาด กิจกรรมเหล่านี้จะจัดขึ้นกันทุกคืนวันศุกร์และวันเสาร์ ส่วนในวันธรรมดาบริเวณหาดตลาดลงเล จัดว่าเป็นหาดที่น่ามาพักผ่อนหย่อนใจมาก พี่นัทเดินสำรวจสถานที่อยู่สักครู่ก็ปักหลักเอาตรงนี้แหละครับ
ใช่ เออเอาตรงนี้แหละ
ส่วนคืนนี้ก็ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศท้องทะเลยามค่ำคืนก่อนนะครับ และพรุ่งนี้เราค่อยไปดูรถกัน พวกเราตื่นขึ้นมากินกาแฟยามเช้า กับทิวทัศน์แบบนี้ ก็ถือว่าการมาครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวครับ
Wow.
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะมานอนริมหาด ก็ตามป้ายที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ พวกเราออกเดินทางก็ประมาณ แปดโมง เพื่อจะเดินทางไปดูรถที่อำเภอทับสแกในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นรถกระบะโตโยต้าแบบ โฟร์วีล อายุอานามก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วรุ่นนี้ พี่นัทเขาเลยอยากสัมผัสตัวจริงเพื่อการตัดสินใจ แต่ตอนนี้แวะกินข้าวกันก่อนดีกว่าครับ เพราะเรายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาเลย เมื่อใกล้จะถึงที่หมายแล้วก็อดตื่นเต้นไม่ได้ อารมณ์เหมือนมาดูตัวเจ้าสาวประมาณนั้น มาถึงทั้งทีก็ลองขับลองขี่ให้หายข้องใจกันไปเลย ท่องเอาไว้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
มันก็มีกำลังในแบบของมันนะครับ แต่มันก็จะไม่เหมือนพวกวีโก้พวกนี้ครับ
ใช่ จะลง
ใช้รอบต่ำนะ
อ่า
แอล สี่
ไม่เคยใช้ด้วย ไม่เคยใช้เกียร์โฟร์
ก็ต้องลองไปใช้ดู ข้างล่างก็ไม่มียศไม่มีย้อย
สรุปว่าเราไม่ได้รถกลับมา ไม่ใช่ว่ารถพี่เขาไม่ดีนะครับ ทุกอย่างของพี่รถเขาดีหมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือกำลัง แต่เราจบกันเรื่องราคาไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ไม่เป็นไรครับ ของแบบนี้ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆดูไป เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอาจนได้เพื่อน
ดูดันไม่เกรงใจใคร แต่เกรงใจเมียหน่อย
มาฟังเสียง
แหลมเลยฮะ เฟี้ยวฟ้าว จบมาในราคาหวานเจี๊ยบ